สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกเรดบอส ชิโรคุโระนะครับ ขอเริ่มที่เกาะฟ้า ระดับ Insane ก่อนนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ทีมที่ใช้จะตามนี้นะครับ โดยที่ RNG ค่อนข้างจะประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะสูงอยู่ ก็เดี๋ยวผมตัดไปรันที่ผมผ่านครับ อันนี้จะเน้นการ ยัด skill รัวๆให้บอสจนกว่าบอสจะตายก็คือแบบ โชกกันคนละหมัดเลยเอาบอสตีมาเราก็รับ damage ไปเต็มๆนะครับ เพราะงั้นมันก็จะมีโอกาสที่ทีมเราจะตายก่อนได้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวผมตัดไป run ที่ผมผ่านนะ
いない。
บาบาคาโมะนะ
良い一年でありますよ。焼き芋食べる？
ก่อไว้นะ
自分の成果。お
กดฮอนมาด้วย
たくさんありますよ。
มันยิงชิโรโกะ เอาให้ชิโรโกะไว้
一年でありますよ。
นคร
たくさんありますよ。
เป็นยิงต่อ อาเละ แอม ผมบัฟทิ้งไว้นะ
焼き芋食べる？ご利益あるといいね。
บัฟให้ วาคาโมนะ
真心いっぱいですよ。
เอ๊ะล่วงนะครับ
じゃあ、行くね。いろいろ成果が。悪霊退散ってことで。焼き芋食べる？真心いっぱいですよ。
โอเค เดี๋ยว เดิมผมรอนะ ตัดนะครับ
良い一年でありますよ。
รอไว้ก็ ชิบหายแล้ว
焼き芋食べる？あなたたちのアクセス経路、覚えたか
เกือบไม่ตาย หรือว่า ทุลักทุเลมาก
安心して。
โอเค ผมสารภาพอย่างหนึ่งเลยว่า ผมไม่น่าเล่นทีมนี้เลย ทุลักทุเลมาก ถ้าเอาชัวร์นะครับ ผมว่าหยิบยูกะชุดพลามา มันจะช่วยได้เยอะมากๆอันนี้คือ RNG มันระยำมากนะครับ ระเบิดลงหัวไอ้ระเบิดเฟสแรกอะ ลงหัวบ่อยมากตายบ่อยมาก แล้วบอสก็ไม่ตายด้วยบอสไม่ยอมตายบางทีมันคลิไม่ออก ฆ่าบอสไม่ทันโดนไอ้ลูกบอลกลิ้งทับตายอะไรเงี้ย ก็ถ้า ที่จริง ควรจะย้อนกลับไปเลือกยูกะชุดไพละ แต่ก็อันนี้ อย่างที่ผมน่าจะพูดไปหลายคลิปแล้วก็คือ อันเนี้ยมันไม่ใช่ไกด์นะครับ มันคือเหมือนกับเป็นการบันทึก progress ของID ที่ผมเล่นนะครับ เพราะงั้น มันเล่นผ่านมันไม่ใช่ไกด์นะ ใครจะลอกก็มีวิจารณญาณนิดนึงนะครับ พอผมเห็นเหมือนจะเห็นดราม่าจากอีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง เห็นใจเขานะคือทำไกด์มาซะดีนะครับ พยายามแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะมีคน มันมีทุกที่นะ คนประเภทเนี้ย คุณก็เห็นอยู่ว่าเล่นแบบนี้มันผ่านได้ แต่มันอาจจะ ตัวละครอาจจะต่างกัน หรือใดๆก็ตามการเล่นอาจจะไม่ได้เป๊ะอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็ผลลัพธ์มันออกมาได้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะงั้นผมจะ save ตัวเองในจุดนี้ผมบอกเสมอว่า คลิปผมมันไม่ใช่ไกด์นะครับ มันเป็นแค่ พัฒนาการบันทึกพัฒนาการของ ID ผมนะ ก็อันนี้ผมรีไป10กว่ารอบเลยมั้งเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ